เป็นไข้หวัดใหญ่เสี่ยงเสียชีวิต หลังต้าเอสนักแสดงสาวชาวไต้หวันเสียชีวิตด้วยอาการปอดอักเสบจากไข้หวัดใหญ่ที่ประเทศญี่ปุ่นก็ทำให้หลายคนกังวลนะคะว่าโรคไข้หวัดใหญ่นั้นรุนแรงขนาดนี้เลยหรอสำหรับสถานการณ์ที่ประเทศญี่ปุ่นตั้งแต่วันที่ 2 กันยายน 2024 ถึงวันที่ 26 มกราคม 2025 พบว่ามีผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่ประมาณ 9,523,000 คน ด้านกระทรวงสาธารณสุขแรงงานและสวัสดิการของญี่ปุ่นรายงานว่าสัปดาห์สุดท้ายของเดือนธันวาคม 2024 มีผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่สูงสุดนับตั้งแต่เริ่มมีการบันทึกข้อมูลในปี 1999 หรือเรียกว่ารุนแรงที่สุดในรอบ 26 ปี และโรงพยาบาลและร้านขายยาบางแห่งก็ประสบปัญหาขาดแคลนยารักษาไข้หวัดใหญ่ด้วย ส่วนสถานการณ์ไข้หวัดใหญ่ในประเทศไทยค่ะ กรมควบคุมโรคเผยว่าการระบาดยังอยู่ในสถานการณ์ปกติ โดยโรคติดต่อที่คนไทยป่วยมากที่สุดในช่วงวันที่ 26 มกราคมถึง 1 กุมภาพันธ์ 2568 พบว่าโรคไข้หวัดใหญ่มีจำนวนผู้ป่วยสูงสุด 17,913 คน เสียชีวิต 2 คน ขณะที่สถิติปี 2567 นะคะ ติดเชื้อรวมประมาณ 660,000 คน เสียชีวิต 51 คน แนะนำนะคะว่าคนที่จะเดินทางไปต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศญี่ปุ่นค่ะ ถ้าป่วยควรงดเดินทางค่ะ เพราะว่าอาจจะเสี่ยงที่จะลงปอดและเสียชีวิตได้นะคะ แต่ถ้ามีความจำเป็นค่ะ ก็ควรที่จะซื้อประกันสุขภาพ รักษาสุขภาพตัวเองและที่สำคัญ ฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ค่ะ